อากาศอากาศสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น เอาชีวิตรอด กับพวกซอมบี้กันนะครับ มาเล่นกันเลย แต่คู่ อย่างแรกเลยเราเราก็ต้องตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตัดก่อน ของมันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อลืมไปผมเห็นตอนมันหล่นอะ ใครทำหล่นไม่รู้ ตัดแล้วเรามาตัดต้นไม้กันต่อนะครับ นะต้นไม้กันมาเลย เราเอาพวกหญ้าออกด้วยเนี่ยรำคาญ จะสร้างบ้านกันตรงเนี้ย เห็นตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่สวยไม่ต้องหรูหราอะไรมากนะครับ ไปเถอะ ต่อไปผมก็จะไปลงเมืองนะครับนู่นขึ้นไปนู้นให้ดูเฮ้ย ตก อีกแล้วก่อนเลยน่าน่ากลัว อ่า บาย ปิด ไปเรื่อยๆจะเริ่มสร้างบ้าน ก่อนที่จะสร้างบ้าน สักครู่นะครับก่อนที่จะสร้างบ้าน เราต้องมาครับของก่อนนะครับ หนึ่งโต๊ะหนึ่งโต๊ะสมิตี้ทุย โต๊ะสมิตี้บ้านนะมันเกมอาร์ไปจัด คนละเกมกันแล้วเฮีย เอาดาบแล้วก็ พวกนี่แล้วก็ เอส พี เอ็กซ์ พอแน่นอนเลยเฮียไม่พอวะ ไป อย่างแรกเราต้องไป เออว่ะลืมนั่นว่ะ เออนี่ไง ตัดไม้ก่อนนะครับ ให้ตัดไม้จะฆ่าวัวก่อนไอ้ปวดส้นตีนปวดส้นตีน เด็กนำมาถามไอ้ย่า จำปรุช ไปเลยฮู้คุณไม้ จำปรุชจำประ นะครับคือไปเรื่อยๆมันก็นี่เอง มันก็ได้มาเยอะๆเองอ่ะ นี่ผมน่าจะขอวางสัก ยี่สิบ อ้าวเฮ้ยมันไปไหนวะ เออไม้อบไหม อืม ไปกันเลย รอช้าอยู่ใหญ่ออกไปเลย ไปเลยฮิเจอเหมืองว่ะเหมืองใกล้บ้านด้วย มาขุดด้วย ขุดขุดไปเลยดีไหม เออเจ็บอยู่ กดด้วยฟ้ารอช้าทำไม ช้าแล้วได้เพื่อช้าได้เพื่อ เนี่ยผมจะทำ Big X Big X เลยก่อนเฮ้ยตกใจ เนื้อหล่น ขุดไปก่อน ไปเรื่อยๆอย่าหล่นนะ ว่าไงต้องหล่นแล้วกูจะขึ้นยังไงกูลงไปนะ ทำเอ้ยตกใจ เพิ่มได้มาเก้าเอาขอสิบขอสิบขอสิบขออันเดียว แค่นี้แหละมั้ง ไปแล้วขุดไม้ต่อแล้วกูขึ้นไงเนี่ย เออน้ำน้ำ น้ำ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 ช่วยด้วยเหี้ยติด เฮ้ยเหี้ยอุดน้ำแม่งเลย มันเป็นเหี้ย อุดน้ำก่อนนะเหี้ยอุดน้ำก่อนโอ้โหกูอุดแล้วเนี่ย อุดกูกูออกไม่ได้นะ เฮ้ยเหี้ยน้ำลดแล้วดิเย็ดแค่กูจะออกแล้วมันจะมืดแล้ว โอ้โหพอจะออกตรงนี้ได้เหี้ยแสนลำบากชิบหายเลยไปขุดไม้ต่อ เราจำเป็นต้องเอาทำไม้เราต้องเอาไม้อบไปด้วยเฮ้ยเขาเรียกว่าไม้อะไรวะเฮ้ยช่างแม่งอ๋อตกน้ำอีกแล้วไอ้เหี้ย เดินมองเนี่ยน้ำก็โคตรจะลึกเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เสีย creeper มาระเบิดบ้านอยู่เด็ก กูจะขึ้นยังไง กูบอกก่อนกูจะขึ้นยังไง กูจะขึ้นกันยังไงเนี่ยเฮ้ย นี่ครับมาเล่นกันต่อเลยนะ
เอาเอาแล้วไปมาเนี่ย ขายโทรหา
ไม่โทร อ๋อ หมดแล้วกลับบ้านก่อน เสียดาบด้วยโอเคไม่ซอมบี้มันมา ไปกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ยขึ้นไม่ได้สักที ไป รอช้าอยู่ใหญ่ ทางไหนวะเริ่ม ทางนี้มั้งเออเจ็บ โดดสุดๆให้กู ไหนวะ มันปะ ฮะไอ้แม่ ใช่ปะเออใช่ใช่ นี่ก่อนเตาเผาก่อนฮะ ดาบ ก็ตามด้วยนี่ เยอะ ทำบ้าน เตาเผาไว้ใกล้ใกล้ๆกัน เตาเผาไว้ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ปะเออนี่ ไปก็เริ่มสร้างบ้านนะครับ มีสิบสี่น่าจะไม่พอละมั้ง หนึ่งสองไอ้เหี้ย ประตูบ้าน ประตูประตูเอาประตูบ้านตรงไหนดีวะ ไปเลยไม่ต้องพูดบ้าง ต้องพูดบ้างทำเพลงกัน นะผมว่าไม่พอ บ้านดีกว่า เราค่อยไปสร้างบ้านใหม่ สร้างบ้านเล็กๆไปก่อน เราไปสร้างบ้านใหม่ บ้านเล็กๆไปก่อนเด้อไม่ต้องบ้านใหญ่โตมโหฬารหรอก ไปผมจะสร้างให้กับผมมีของเยอะ
ไอ้นกเขาไม่ลงลงไปหน่อยเลย
เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ไอ้นกมันเดินมาตบใบปางด้วย นะครับ
ไปนอน
รอสักครู่ มืดหน่อยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะที่นี่มืดมาก สุชมซอมบี้มาดิ โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย ห่าเอ้ยอาหารเอ้ยไม่พอแน่นอนนายนอ
ฟังไหมแม่มานอนเนี่ย
ในวักไว้อันหนึ่งไม่พอว่าแล้ว เราต้องขุดดินก่อนขุดเนี่ยเนี่ยเอาไป ไปเรื่อย ไม่พอ ใจเย็นมี creeper ก่อนแล้วกันใจเย็นมี creeper กันกลัว ทุบไปเรื่อยให้มันหมดอ่ะ ไปเรื่อยไม่ต้องรีบร้อนอะไรมาก ไปเรื่อย ผมไม่รีบผมเป็นคนไม่รีบ ผมเป็นคนใจเย็นนะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน เนี่ยเมื่อไหร่จะหมด ลองเป็นชาติเลย พูดมานานนะ อ่ะตอนนี้ผมก็ขุดหมดแล้วนะครับ แล้วแต่บ้านเนี่ยบ้านไม่เสร็จเลยนะ ขุดนอน ขึ้นไปทำไม มานี่ มานี่ จะเลยย่างดี หมูเอ้ยเนื้อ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  เนี่ยอะไร ดาบไปย่างนะ เออ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เนื้อย่างมาสองอันแล้วนะครับ อืมอันนี้คือ อ๋อดอกไม้ที่ทำสีอ่ะอ๋อ และ และ เล็ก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  ผมขอตัดตอนตอนเช้าแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ไปเมื่อกี้ผมไปหาแพะมาแพะสีขาวนี่ผมไม่เจอ ผมเจอแพะสีเขียวมา ชิบหาย สีเขียวยังเด้งมากนะ นี่โคตรเด้งอ่ะเล่นอะไรให้ดู มันดีมันดีที่ไม่รู้ ดึงนอนดีกว่า เฮ้ยน้องเสาน้องเสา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 เอ้ยแหลกแหลกเอา เอาเด้งออกเฉย เด้งออกครับ นี่นี่นะครับผมเพิ่งไปเปลี่ยนตัว skin มาใหม่นะครับ skin อะไรไม่รู้อะ skin จากนรกมั้งรู้จำไม่ได้ เราลองเล่นดู เรามาเล่นกันเลย เราช้าอยู่เยอะเลยเราช้าอยู่เยอะเราช้าอยู่เยอะเราช้าเชี่ยแพ้ซาแพ้ไอ้เชี่ยแพ้ เฮียเขียวกินเนื้อแป๊บกินเนื้อนี่เลยดิบดิบดิ แล้วก็กินเนื้อดิบๆไปเนี่ย อาหารบำรุงร่างกายดี แพ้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  ต้องการอาหารแล้ว จุ๊บแอะปุ๊บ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  มาขึ้นอีกอ่ะ เอิมต่อไปก็โอ้โหแพ้สีดำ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 แพ้สีดำจ๋าแพ้แพ้สีดำจ๋าแพ้สีดำจ๋าแพ้สีดำจ๋า แพ้ แพ้สีดำจากคนตีนกูดิ ไอ้เหี้ยหมาไอ้หมาเร็วเร็ว ไอ้เหี้ย หมู หมู หมูจ้าน้องหมูโอ้โหเฮ้ย โอ้ยอะไรโอ้ยหมูอึดหมูอึดหมูอึดหรือว่าดาบอึดวะสันหรือว่าดาบกาวะอืม ได้เนื้อหมูวะ แต่เยอะเอ้ยจะมีดาบด้วย ตีตีแม่งให้ไหมอ่ะ เรามีดาบหินอยู่ เพิ่งเล่นแรกไงขุดทรายแป๊บ ทราย ไปทางกระจก ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน รอช้าทำไม อย่าไล่กูว่าแล้วนะมึงต้องไหล ยี่สิบแบบไม่รู้ถึงหรือเปล่า อืมไปนู่น รวน ช่างแม่งสิบสามก็พอละ ไปครับรอช้าอยู่ใจ ไปเลยอู้ ให้หาไม้แป๊บ ขุดไม้แป๊บหนึ่งนะครับ ขุดไม้สักครู่ กระโดดดิเฮ้ยกระโดดดิ ก็มันกระโดดแล้วกู ไปขุดไม้ก่อนขุดไม้กันต่อ เสียงคุ้นๆ เสียงอย่างนี้ คุ้นมากเลยนะครับ ท่าน ผู้ ท่านผู้ชมได้ยินกันไหมครับไปกี้ตอนที่ผมตัดไม้อยู่ ซอมบี้ชัดเจ๋วเฮ้ยจะตนหล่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 น กลัวมากเลยตอนหล่นอ่ะ อืมไป ฮู้กระโดดกระโดดฟันม้า ทีเดียวเฮดช็อต ทีเดียวตาย โหดเนี่ยกูโหดร้ายมากไอ้ใช่ไหมทีนี้ก็น่าทีทีเดียวมั้งเฮ้ยทีเดียวไม่ตายเฮ้ยทีเอาหาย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 ไหน เป็นที่อะไรกันนี่กูที่อย่างนี้กูโลกจะดอกของไหม ว้าว่าผมจะน่าทำชุดหนังได้แล้วมั้ง อันนี้กลัวนี่กลัว นี่กลัวเราไปทำชุดหนังที่ทำทำได้ยังชุดหนังอะ หมูอีกข้าวหมูอีกตรงนี้อาหารเราเหลือเฟืออาหารเหลือเฟืออาหารเหลือเฟือนะครับ อาหารเหลือเฟือนี่บังหน้าหาเรื่องน้องชาย ครับพี่ครับเลยครับหมวกกับกางเกง ไหนวะเออ หมวกก่อนกางเกงไม่ได้ช่างแม่งใส่ชุดอะไรก่อนนี่ นี่เป็นไง สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ยอดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ถ้าเกือบถึงหนึ่งร้อยไลค์เมื่อไหร่ผมจะทำ part ที่สองอีกนะครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ